อ้าวเจริญพรโยม
วันนี้ก็สิมาเบิงหวยคำนวณของ พระธุดงค์012งวดวันที่16มิถุนายน2565ที่ไปที่มาของฉายาพระธุดงค์012มาจากไหนมาจากเลขคำนวณครับพี่น้องครับมาจากเลขคำนวณผสมนิมิตนะครับซึ่งเลขนิมิตเลขฝันแอดก็ได้ ถ่ายทำไปแล้วนะครับเฮ็ดเป็นคลิปหนึ่งนะครับคลิปที่สองนี่คือเลขคำนวณคือเลขคำนวณเนี่ย ขอเท้าความในจังหน่อยก็คือ งวดที่ฮอดนี่คืองวดที่เท่าไหร่ที่ถูกมาตลอดครับอาจารย์
งวดที่สี่งวดเป็นงวดที่13
งวดที่13
งวดที่2งวดผ่านไปแล้ว
12งวดเนี่ย
ผ่านไปแล้ว
12งวด12ราศีนี่ผ่านไปแล้วถูกมาทุกงวดต่อกันมา
ถูกมาทุกงวด
บัดนี้ก็สิมาเบิ่งงวดวันที่ งวดวันที่อีหยังเนี่ยวันที่16มิถุนายน
16
2565ว่าสิเป็น งวดที่13ที่สิแตกครบ13งวดบ่เนาะ
มาเบิ่งกันเนาะมาลองเบิ่งเดี๋ยวมัน
เท่าที่เห็นนี่ก็คืออยู่ด้านหน้านี่ก็คือชุดเต็มเนาะอาจารย์เนาะ
ชุดเต็ม
เป็นจังไดก็มีโตยืนเลขหลักแน่เลขติดแน่เลขประกอบแน่ หลายอย่างหลายแนวนี่อันนี้ อธิบายได้บ่ครับอาจารย์
ครับ
พอจะอธิบายว่าเลขยืนนี่คือหมายความว่าจังไดอาจารย์
คือว่ายืนคือว่าเลขมันเด่นมาแล้วนะ4ตัวหรือ3ตัวนี่เด่นมาแล้ว เป็นเลขส้นมันมาส้นกัน
เลขยืนนี่
เลขยืนคือมาส้นกัน
หมายถึงว่าเลขหลายๆสูตรที่มาชนกันสมมติว่ามีหาซีซีจังซี่บ่ครับ
ว่า มันส้นกันจังซั่นน่ะ
เลขยืนนี่คือเลขชนกันคือเพิ่นอาจจะเฮ็ด30สิบ่มันชนกัน2จังซี่บ่
4 4 มันส้นกัน2สูตรมันส้นกันจังซี่ คือมันมาส้นกันจังซี่แล้วเนี่ย
เอาซี่
ส้นกันจังซี่แล้วนี่จังเลข ยืนเนาะ
ครับ
มาส้นกันวันนี้มาส้น4กับ4เนี่ยมาส้นกัน
ครับ
ถ้ามีเป่าก็มีเป่า4 4คันบ่เป่า4 4ก็เป็น4 5 5 4ครับ แต่งวด012นี่ มาส้นกันสี่012นี่ มันก็เลยมา 3ตัวเลยแตก3ตัว
เลข เลขยืนค่ะบ่มากอะ
เลขยืน
สามตัวมาสองตัวจังซี่บ่ค่ะ
ถ้าว่ามา3ตัวมา2ตัว
โอ
วันนี้งวดที่แล้วนี่
้
มันมา2ตัว มันเลยมาเป็น02
อืม
มี1มี2คือเก่านะมี1มี2มันเลยมา02งวดบางหัน
อืม
มานี้งวดนี้มา4มา4มาซ้อนกันกับ5
ครับ
แต่บ่เป็น4 4ก็สิเป็น4 5หรือว่า5 4
โอ้นี่คือที่ไปที่มา
อืม
ที่ว่าของ
ของคำว่าเลขยืน
เลขยืนแล้วเลขหลักเลขยืนไปแล้ว
แล้ววันนี้เลขหลักนี่8กับ9นี่หมายความว่าจังไดบัดนี้ครับ
8กับ9
เลขหลักนี่ มาจังไดกันอีกวันนี้เลขหลัก
โอ้เอานี่มันเป็นเลขหลักอันนี้หลักเพิ่นเอามาประกบไว้ที่ไว้แต่ประกบเป็น3ตัวบ่เออนี่ล่ะ
ค่ะถ้าผู้ใดมักแปดก็รูดใส่จังซี่บ่ค่ะ
เมื่อโหลดใส่
มักเก้าจังซี่บ่ค่ะ
เลยว่ามันสิมาอีกสุดหนึ่งของมันน่ะมาอยู่นี่ กันมาก็เราดึงออกไปใส่ก็ได้จังซี่นะ
อืม มันจะรูด
เดี๋ยวเด้อหาในห้องจังไรกัน FC สิบ่เห็นตัวเลขนะ เดี๋ยวเห็นแล้วบัดนี้ส่วนเลขผสมบัดนี้อาจารย์
ก็เลยผสมกับประกบคู่ไว้มันก็สิมีหลายหางแน่เนาะนี่ หลายตัว มันมีบนมี
อันนี้ก็ชุดเต็มแม่นบ่
ชุดเต็มมีบนมีล่างตัว บ
โอ
นลักห้นึ่งล่างลักหนึ่งนี่
ยนี่ บัดนี้เป็นจังซี่บัดนี้ผมเข้าใจแล้ว ตัวเลข3ตัวเนี่ย มาเบิ่งใส่2ตัวมันก็เลยคือหลายจังว่าคือเลขหลายตัวแท้ว่าโอ้มันมีชุด3ตัวชุด3ตัวมี405 407 307 753เอ้า
มันก็มีแบบนี้
407นี่มันก็มาตรงกันกับเลขฝันตัวสั่น
มาตรงกับเลขฝันเนี่ย
โอ้มันโอ้มีเลขตรงกันกับเลขฝันพอดีก็มี
อันนี้เป็นเลขสูตร มันตัวนี้วะ เลขสูตรกับเลขฝันมาตรงกันลงท้ายด้วย07คือกัน
โอ้ เลขฝันนี่คือ407แต่ว่าเลขคำนวณนี่ก็คือ307 มาตรงกันกับเลข
307
ฝันนี่ก็คือ407เนาะ เอากระเบื้องเอาเด้อพ่อพี่น้องเด้อเบื้องซอยกัน อาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้ละลายว่าเพิ่นว่าสำหรับในส่วนของเลขคำนวณก็ได้
แต่ว่า ส่วนสองตัวมันก็ตัดประกบกันแล้วเนี่ย
ตัดออกให้แล้ว
มันก็บ่เลขหลายคู่ดอกอาจารย์
ประกบกันมันก็บ่หลายตัว
อันนี้คือชุดเต็มเด้อพ่อพี่น้องเด้อเจ้ามือจอเว้นก็สิมีชุดบ่เต็มมาอีกอยู่ เจ้ามือจอเว้นก็สิมีชุด ที่เน้นๆให้อยู่เนาะ
ครับ แต่ว่าบางมันหัวก็ ต่องวดเนาะ
มันหกกระตองวด เวลาเน้นนี่สิเน้นให้ยักหางอาจารย์
เป็นการ เน้นให้หางเดียวเหมือนกัน
หางเดียวโคโลกัน
หางเดียวคน
เลขคำนวณนี่ก็ได้
มีบน3ตัวมีล่าง2ตัว
โอ้เวลาเน้นนี่ที่
นี่ล่างเน้น
เวลาเน้นก็สิให้มีตัวเด่นให้ตัวหนึ่งที่ร่องมาอีกจักตัวสองตัวของที่บ่ แต่ว่าก็ถือว่าตัดออกได้หลายอยู่เนาะอันนี้มันปกติเราชุดเต็มมันก็มีอยู่ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่นี่9ตัว9คู่
โอ้โห
เฉพาะเลข2ตัวดิ เลข3ตัวก็มีอยู่4คู่ ตัวประกอบนะครับตัวประกอบนี่ก็คือ เลข6ตัวครับพ่อพี่น้องครับ6ตัวอาจจะมา คำว่าตัวประกอบนี่6ตัวนี่ อาจจะมา จับคู่กันนะ
เนื้อจับคู่กัน
วนจับคู่กัน
วนจับคู่กัน จับ03 04 06 07 09 60ทั้งสิ้นนะ จับเอาอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าซุ่มเลขส้นนี่สามตัวนี่ก็จับไปที่นี่ก็ได้นี่
ครับ
จับไปที่สามตัวมาเลยสองตัว
จังซี่ส่งสับสนอาจารย์เอาจังซี่ถ้าผมว่าอธิบายดอกในส่วนเลขยืนเลขหลักเลขทิศเลขประกอบนี่เอาง่ายๆโลดอาจารย์จับคู่มาจังซี่ล่ะเอาแต่ถาดเอาแต่ตัวเลขจับคู่ของอาจารย์นี่ล่ะง่ายๆโลด
เนาะ
เนาะอย่าไป ว่าตัวยืนตัวนั้นถอผมบ่เข้าใจน้ำดอกเพราะว่าอาจารย์คำนวณอาจารย์ก็สิเข้าใจอยู่แต่ว่าผมก็บ่เข้าใจดอกเอาแน่ๆว่าได้เลขจับคู่มาคือผมซื้อ ตามเลขจับคู่รถวันต่อไป
ตามคู่กันเลยเนาะ
โอ้ยว่าตามคู่รถอะเนาะ แต่ว่าเลข3ตัวนี่เคยแตก012เด้อพี่น้องเด้อ
แตก012
ให้พินิจพิจารณาให้ดี แต่ว่ากะ เลขมันก็มีถึงมีผิดเนาะก็คือจังสโลแกนผมนี่แหละผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานแต่ว่าที่สำคัญนะ ที่สำคัญไปก่อนนั่นนี่คือเลขเพื่อนเข้ามาแล้ว12งวด
12งวด
12
ถ้าเบิ่งงวดที่13ที่เข้าอีกว่านี่แหละ ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานลังเทียนกับฟุกมาถือฮอด12งวดนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้ งานบ่ซั่น
ไม่ได้ปล่อยบ่ค่อยได้ปล่อยคนนะ นี่สองงวดปล่อยไป เขาทั้งสองงวดเขาไม่พูดสื่อ
ครับ
งวด02อ่ะ012 กับงวดที่แล้วนี่
ครับ เลข3ตัวนี่เคยแตก012เด้อพี่น้องเด้อ
แตก012
ให้พินิจพิจารณาให้ดี แต่ว่ากะ เลขมันก็มีถึงมีผิดเนาะก็คือจังสโลแกนผมนี่แหละผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานแต่ว่าที่สำคัญ ที่สำคัญไปก่อนนั่นนี่คือเลขเพื่อนเข้ามาแล้ว12งวด
12งวด
12
ถ้าเบิ่งงวดที่13ที่เข้าอีกว่านี่แหละ ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานลังเทียนกับฟุกมาถือฮอด12งวดนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้ งานบ่ซั่น
ไม่ได้ปล่อยบ่ค่อยได้ปล่อยคนนะ นี่สองงวดปล่อยไป เขาทั้งสองงวดเขาไม่พูดสื่อ
ครับ
งวด02อ่ะ012 กับงวดที่แล้วนี่
ครับ ก็ไปซ่อมลองเบิ่ง เอาไปซ่อมเอาไปพิจารณาลองเบิ่งงวดนี้ครับบ่มั่นใจก็อย่าฟ้าวซื้อก็อย่าฟ้าวลงทุน
ไปเสี่ยงไปฝันมันก่อนเนาะที่มันเป็นจังไดมาจังไดก็เดี๋ยวรอเบิ่งอีกโค้งสุดท้าย
ครับ
มันสิเป็นจังไดที่มาตรงในเลขสูตรบ่ในความฝัน
ครับ
ฝันเป็นแต่ได้แต่ดีว่าต้องรอรุ่นอีก
ครับ
ต่อไปเนาะรอรุ่นอยู่เบิ่ง
ครับผม ครับ อันชอบก็จัดกันคัดกระพานเด้อพ่อพี่น้องถือผิดอย่าว่ากันอันนี้เฮาก็ได้มาตามให้แล้วนะครับหลังจากงวดที่แล้ว เลขอาจารย์ก็6996นะครับให้มาโค้งสุดท้ายโค้งคักโค้งเนี่ย โค้งสุดท้ายอีหลีให้ว่าฝันขึ้นเลขที่ออกนะรวด ตื่นเช้ามาเลขออกนี่ ก็เพิ่นกับมานิมิตเพิ่นกับมาเพิ่มตัวเลขให้6996เม็ดเดียว แตกวันต่อไป
ก็ลองเบิ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมันเป็นเครื่องวัดบางหันหรือจังไดก็ พิจารณาเบิ่ง พี่น้องก็ได้ ว่าเพิ่นมักเพิ่นชื่นชอบก็เอาไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งตอนแล้ว ว่ามันสิเป็นเครื่องวัดบางหันบ่มันสิเข้าเครื่องวัดบางหันบ่
ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีความเปลี่ยนไปได้ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมใส่ดุลพินิจดีๆนะครับไว้พี่น้องครับใส่สติดีๆก่อนที่ลงทุน ชอบกระจัดชัดกระพานตัว
คือที่ เนี่ยคือว่ามาตรงกันแล้วเลขฝันก็เลขสูตรเลขเก่งมาตรงกันนะ
ครับครับ
สองคู่นี่
ครับ
เลขฝันอันนี้เลขสูตรเก่ง
ครับ
ส่วนเพิ่นวิ่งเด้อเรียกวิ่งบัดนี้
ครับ
เราบ่เรียกวิ่ง
โอ้เอาตัวอาจารย์
เรียกว่าเลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นเนาะ ส่วนเพิ่นวิ่งเด่นเพิ่นเด่นก็มี4กับ5บน
โอ้วิ่งบน4กับ5
แต่ละ
วิ่งบน4กับ5วิ่งล่าง 3ตัวเดียว
4 กับ 5 วิ่งล่าง3ตัวเดียว
ครับ คือว่าเขียนให้มันเบิดเนาะนี่เนาะ วิ่งบน4กับ5วิ่งล่าง3ตัวเดียว
ค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่ธุดงค์02เนาะค่ะเป็นเลขคำนวณของปู่เนาะค่ะเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะแอดได้เอาเลขความฝันไปนะคะคือลงเลขความฝันไปแล้วเนาะค่ะคลิปนี้ก็มาเป็นตัวเลขของคำนวณนะคะพี่น้องคะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะมักกะจัดขัดกับผ่านนะคะ บ่มักก็คือปล่อยผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ก็ค่อยติดตามไว้ค่ะว่าทางช่องสิพาพี่น้อง FC เฮาไปตามแนวทางทางใดต่อไปอีกนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องคะกดติดตามที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะจะได้บ่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ